จอจาน
เมโลดี้มา เมโลดี้เราเมโลดี้ป่ะ
เอาแล้ว
โอเคครับเงียบครับ เงียบเงียบเงียบ
เอาโต้เอาโต้
ลองแข่งกันดีกว่าสลับกันสลับไปสลับมา
สามสี่หนึ่งสอง ไม่เอา ชัดคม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 เมโลดี้ต้องขึ้นมาคมคมเลย สาม สาม
สามเก๋อะ
สาม สาม สามสี่หนึ่งสอง
สักวันจะเป็นอย่างฝันใฝ่ จะ ทำให้ได้
ฟิล
เหนื่อยสักเท่าไรทุ่มเทกายใจ ให้ดังฝัน
ล่มไม่เอาเออไม่ดีไม่สวยไม่เพราะเอาใหม่ เหมือนเด็กร้องเพราะกว่าแล้วเนี่ย เอาใหม่สาม สาม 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 สามสี่หนึ่งสอง
สักวันจะเป็นอย่างฝันใฝ่ จะ ทำให้ได้ เหนื่อยสักเท่าไรทุ่มเทกายใจ
เมโลดี้ไม่ชัดเลยเนี่ย เมโลดี้ไม่ค่อยชัด
ให้ดังฝัน
ฮ่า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  โอเคโอเค คุณต้องการ feel มากกว่านะ นี่ครูก็ไม่ได้ซ้อมนะเพราะพวกเธออยากจะจำได้ง่ายกว่า
ลืมไปแล้วอ่ะ แย่กว่านักเรียนอีก
feel แย่อีกโอเคไม่เป็นไรทำให้นักเรียนดูโอเคใหม่ครับนักเรียนต้องการ feel นะต้องการ feel ใหม่ทีครับใหม่ทีครับคุณครูช่วยฟังคุณครูไปจับเลยเพราะคุณครูไปจับเลย โอเค
จับอะไร จับอะไร
อีกทีเลยครับอีกทีเดียว อ่าเร็วเร็วเร็ว ลายอะไรอ่ะ
พี่ร้องอะไรนะ เราหนึ่ง
เอาละครับสาม สาม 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 สามสี่หนึ่งสอง เนี่ยคุณไม่ชอบคำแรกอ่ะ คุณไม่ชอบมันมันไม่ มันไม่มันไม่คมมันไม่คม มันแบบอืมมันเป็นสากวันเป็นสากวันอ่ะ มันยังไงดีมันแบบมันเพี้ยนสักวันจะเป็น หรือหรือตอนนี้ร้องเป็นสักวันเป็นสากวันอ่ะ สั้นลงมาอีกนิดหนึ่งได้ไหมฮะ one สาม สาม สามสี่หนึ่งสองสักวันจะเป็นอย่างฝันใฝ่ จะ ทำให้ได้ เห ไปซ้อมกันไปซ้อมกันไปซ้อมกันเพราะต้องการแบบขึ้นมาแบบให้คนได้ยินอย่างนั้นตรงนั้นก่อนดีเอาไม่เอาหรือยังไม่รู้นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามัน ใช่แต่ว่าเขายังไม่รู้ว่าจะเข้ายังไงไงมันต้องล็อกตรงไหนแต่ว่าเอาคือคือซ้อมมันต้องซ้อมอ่ะ นี่นี่ นี่ไงอันเก่าใช่ไหม อ่าโอเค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 นักเรียนนั่งอีกทีนะครับเราจะแยกแล้วโอเค เออเป็นอย่างนี้ เออ คุยกันแล้วว่าเราจะขึ้นลักษณะแบบนี้และข้างในอาจจะมีสอดสร้อยอะไรที่มันเป็นหลากหลายแนวเดี๋ยวลองดูครับว่ามันจะออกมาเป็นยังไงแต่เรื่องต้องซ้อมนี่ให้แม่นนะ ต้องซ้อมนี่ให้แม่นนะครับต้องขอแบ่งเวลากับการที่ต้องซ้อมเพลงนี้ด้วยนะครับผมนะหามาเวลาตอนเช้าตอนนี้ได้ออกกำลังกายไหมตอนเช้า ออกกำลังกายนะครับตอนเช้านักเรียนนะ ข่าวดีนั่นก็คือข่าวดีนั่นก็คือเอ่อ หนึ่งในเนี้ยหนึ่งในเนี้ยจะเป็นสิบสองคน ไม่นักเรียนมันก็คือข่าวดีใช่ไหมล่ะหนึ่งในนี้จะต้องเป็นหนึ่งในสิบสองคนเพราะนั้นนักเรียนไม่ดีใจเหรอนักเรียนต้องออกกำลังกายให้แข็งแรงนะครับอีกอีกวีคหนึ่งก็จะเป็นวีคที่จะต้องตัดสินแล้วนักเรียนต้องขึ้นไปร้องเพลง อยู่บนที่ที่ที่นักร้อง อย่างครูครูทุกคนก็ยังอยากจะขึ้นไปร้องยังไม่มีโอกาสเลยพวกเธอโอกาสดีมากๆเธอจะได้เจอกับผู้คนแฟนคลับของเธอ และเธอจะได้มีความสุขตรงนั้นอีกอันหนึ่งเพราะฉะนั้นเตรียมตัวให้พร้อมตั้งแต่วันนี้เดี๋ยวเราแยกนะครับผมเราแยกแล้วก็คนที่ยังไม่เรียนเทคนิคเข้าไปหาครูเบิ้มกับครูเจเดี๋ยวครูโน้ตเป็นคนจัดการคนที่เรียนเทคนิคไปแล้วเมื่อวานนี้เวียนเข้าไปซ้ำเทคนิคอีกครั้งหนึ่งวันนี้เราจะซ้ำอย่างนี้เราจะซ้ำอย่างนี้ไปตลอดเลยนะครับผมแล้วก็สำหรับคนที่ยังไม่เรียนเทคนิคก็เจอครูที่สอนร้องเลยทันที ของครูโรจน์อยู่ตรงไหนคุณใครอยู่ตรงไหนอะไรยังไงที่เดิม
ที่เดิม
ไอ
โอเคค่ะ
แล้วก็พี่เอาโน้ตแปะมาให้นะครับ ที่เขาฝากบอกว่าโฟลเดอร์ที่ Vocalize ลงให้แล้วอยู่ในโฟลเดอร์ music นะครับ ที่เป็นโฟลเดอร์ห้ามลบลองเข้าไปหาดู มารับโทรศัพท์ได้
ครับได้ครับเดี๋ยวเจอพรุ่งนี้ก็ได้ครับ
ได้แล้วครับ
เดี๋ยวเจออาทิตย์หน้าได้ครับ
มันชัดมากเลยนะ
เอาอาทิตย์หน้ามีครับวีคมีสิบสองไงครับเอาหรือว่าไม่มี เฮ้ย
งานน่าจะยังอยู่ค่ะยังไม่ไม่หมด
แต่ว่าอย่างอื่นโอเคป่ะ
อย่างอื่นโอเคค่ะ หัวก็ปวดนิดหน่อยปวดเป็นแบบเอเวอเรสแรง
มีแรงป่ะ
เริ่มมีแล้วค่ะ
มีเสียงป่ะ
เพราะว่าไปให้น้ำเกลือมาเสียง